นี่มันกี่โมงแล้วนี่ โอ้ย นัดเพื่อนญาติไว้ด้วยนี่ เห็นว่าจะมาสวนโอ้ทำไมไม่เห็นมานี่โอ้ย ฝนก็ตกด้วย เอ๊ะอยู่ไหนของเขานี่ ฮะ ฮะ กินอะไร ฮะ โอ้ยวิน่าละมันไม่ปลูก มันตายนี่เองเหม็นเลย โอ้ยตายเลย ไม่รู้เขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันกี่โมงแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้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  โอ้ย อยู่ไหนวะ มายังเนี่ยมากันยังเนี่ย หรือเขาไปแล้ว โอ้ยต้องไปคอยแล้วนี่ไปกี่โมงแล้วนี่ โอ้ นาฬิกาดันมาเน่าอีก เหม็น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 
อ้าว
อาท่านครับสวัสดีครับโอ้โห
ท่านสวัสดีครับ
ผมคอยตั้งนานเลย
โอ้ครับครับครับ
โอ้โหครับท่าน
เออ
ผมไม่ได้เจอกันนานนะนี่
แล้วท่านเป็นไงสวนท่าน
โอ้ก็
ปลูกอะไรบ้าง
เริ่มปลูกไปสามสี่อย่างเองครับอ่ะอ่ะยังไงก็เข้าเข้าเข้าร่มก่อนครับผม
แล้วเข้าสวนมันไหมหรือว่ายังไม่ต้องเข้าไปก่อนนี่บอก
ยางท่านต้องต้องใส่บูททางไรก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับผม
อ่าครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันเหมือนเท้าท่านเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวมันหอยหนีบมาเนี่ยแย่เลยต้องใส่บูทก่อนนะท่านอ่าเข้าเข้าเข้าร่มก่อนครับครับ
อ๋อต้องไปใส่ safety อ๋อโอเค
อ่าท่านรีบใส่บูทเร็วๆหน่อยท่าน
ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าผมมีอะไรจะให้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน
วันนี้อากาศดีเนาะ
โอ้ดีดีดีครับท่าน อ่า
อ่าขึ้นมานั่งนี่ขึ้นมานั่งนี่ก่อนโอ้ท่านเนี่ยโอ้
เดี๋ยว ครับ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 โอ้ยโอ้ย
ยมาเหนื่อยๆ อื มอ่าผมมีอะไรจะให้นะเออมาจากไหนนี่ครับ
ไม่เจอท่านซะนาน โอเคโอเค อ๋อผม มาจากบ้านอยากมาดูมาดูสวนท่านมาดูสวนท่านวันนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยม
โอ้ อ่าผมมีอะไรจะให้นะ
อ่าโอเค
อ่าก่อนก่อนที่จะเข้าสวนผมนะ
อ๋อครับครับ
โอเคครับครับท่านอ่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนี่ย
มันอยู่ไหน อยู่ไหนเนาะเอาเอาเอา
อืม
ท่านนะคนละอ๋อ ผมให้ท่านคนหนึ่งนี่ผมคนหนึ่งนะ
ผม
อ่า
จะหมดไหมเนี่ย
โอ้ยท่านไม่อ่ะไม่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 กินท่าน
อ๋อ อ๋อ
ให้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 ใส่บูท
อ๋ออ๋อทำไมอ่ะอ๋อใส่บูท
เออไม่ผมจะไอ้ดับกลิ่นบูทเวลา
โอ้
คือเกิดเวลาเหงื่อออกเหงื่ออะไรท่าน
อ๋ออ๋อ
อืมเหงื่อออกเหงื่ออะไรปุ๊บกันเชื้อราในเท้าเนี่ยเล็บเท้าเราฆ่าฆ่าเชื้อโรคด้วยท่าน
อ๋อ
น้ำหมักสมุนไพรผมนะ
ดีขนาดนี้เลย
ไอ้ท่านโอ้โห
เอาผมก็นึกว่าน้ำผลไม้เกือบกินแล้วโอเคครับครับครับโอ้
โอ้โห ท่านเอ้ย
อ่าโอเคครับ
อ่าใส่ใส่ใส่อ่ะผมทดลองก่อนก็ได้อ่ะ
แจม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  ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ท่านผมใส่ประจำ
อ่าโอเคครับ
อืม
โอเค
อ่ากำจัดเชื้อราดับกลิ่นดับอะไรน้ำหมักสมุนไพรสูตร บ้านพ่อเลยนี่
โอเคครับโอ้โหมันร้อนเหมือนมีกะเพราอยู่ในขาตะไคร้หรือเปล่ามี
อ่า อ่าท่านเดี๋ยวอ่าท่านท่านจะได้เป็นใส่ผมลองใส่ผมดูอ่า
อ่า โอเคมา
อ่า คือดับกลิ่นดับอะไรนะท่านนะอ่าอ่าอ่าพอแล้วท่านอ่า
<laughs> เย็นเนื้อเย็นเย็น
เอาอีกเอาอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเย็นนะเย็นนะเย็นนะ โอ้
โอ้ โอ้ท่านเอ้ยมีหน้าท่านถึงคิดสูตรเลยนะ
เนี่ยน้ำหมักสมุนไพรตั้งหลายสูตร
กลิ่นท่าน กลิ่น กลิ่นท่านแรงมากโอเค
ครับผมโอ้หามาตั้งหลายอย่างสิบกว่าชนิดนะครับ
ตกลงอ๋อมีมีแต่สมุนไพรเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับโอ้ดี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 
แล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ
ครับครับครับ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เป็นของฝากให้ท่านไปบ้านด้วยอืม
อ๋อครับผมขอบคุณครับโอ้ดีดีดีมากเลยครับ
โอเคนะ แต่แต่รู้ไหมสมุนไพรมันดีอย่างหนึ่งนะ
ว่า
แก้คอเคล็ดด้วยนะครับท่าน
คอเคล็ด
ครับ
อ้าวมันแก้คอเคล็ดตรงไหนอ่ะ ก็ใส่ที่รองเท้าบูทมันคอเคล็ดตรงไหนท่าน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ข้อเคล็ดท่านข้อเคล็ด
ข้อข้ออ๋อ ครับครับผมรู้ว่า
นี่คือเวลาเราปุ๊บ สมุนไพรมันจะเวลาเราเดินไป
อ๋อ
ข้อเท้ามันจะเคลื่อนท่าน มันจะเคลื่อนปุ๊บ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 มันจะเกิดการนวดของเราแบบ
ครับ อ๋อเอาเอาน้ำน้ำไม่ช่วยในการทรงตัวการประคอง่ข้อ
ใช ท่านแล้วก็ไม่มีกลิ่น
อ๋อครับผมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วข้อเราก็จะไม่ไม่เคล็ดไม่เคลื่อนไม่บวมไม่อะไรอ่ะ อ่ะ
โอเคครับ
ต่อจากนี้ไปเดี๋ยว ผม จะพาไปสวนนะ
ไปสวนไหม
อ่า
อ่าโอเคโอเคครับครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเอาเศษนี้ไปทิ้งด้วยปะ
อ่าท่าน จะเอาไปทิ้งทำไม
เอาทำไมล่ะท่าน
มีประโยชน์อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำปุ๋ยหมักผมไง อย่ามีผมมีปุ๋ยหมักนะท่าน
เอาท่านมี อ๋อท่านท่านมีปุ๋ยหมักด้วย
ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราเอาไปใส่ปุ๋ยหมักด้วย
เอาโอเคอ่ะ
อ่า ง่ายหน่อย
เนี่ยเห็นไหมมันนี่บรรยากาศนะสวนนี่
อ๋อโอ้ผมไม่นึกว่าท่านจะปลูกได้ขนาดนี้นะนี่
นี่นี่เห็นไหม
ไม่เสียแรงที่ผมอุตส่าห์มาถึงที่ท่าน
นี่ท่านถึงตรงนี้ เนี่ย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 อะไรเป็นปุ๋ยหมักผมผมอ้าว
ท่าน โอ้ท่านใช้อะไรบ้างนี่มีแต่มี
โอ้โหใบไม้พวกไอ้
เศษ
ที่เหลือใช้วัสดุที่เหลือใช้ครับพวกเป็นใบไม้พวกอะไร
อ๋อ
อย่างเช่นกล้วยที่ท่านว่าจะเอาไปทิ้งนี่แหละท่าน
อ๋อ โอ้โอ้ครับครับครับโอ้โหดีดีเลยครับท่านเอาเอาไว้ตรงนี้แหละเนาะ
อ่า อ่าที่ลงอ่าแล้วแล้วแล้วตัวนี้กบด้วยอ่ากบมันด้วยให้มันย่อยต่อ
อ๋อครับครับครับ
แล้วไอ้ไหนที่อยู่ข้างล่างเราก็เอาไปใช้เห็นไหมท่านเห็นไหมเออ้
อ๋อใช่ใช่โอ โอ้ดีดีมากเลยท่าน
เนี่ยเห็นไหมท่านเรากบเลยนี่นี่อย่างพวกนี้นี่นี่อย่างใบตองกล้วยนี่
อ๋อ ท่านใช้ธรรมชาติอย่างเดียวเลยใช่ไหมนี่
นี่ครับผมธรรมชาติอย่างเดียวเลยท่าน
โอ้ครับครับครับโอ้ดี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 
นี่ เนี่ย อ่า
โอ้
กบปุ๊บมันจะย่อยของมันเอง
ผม
มันจะเกิดความร้อน แล้วไอมันก็ขึ้น ไม่นานมันก็ย่อยท่าน
อ๋อครับครับครับ
เพราะผมเอาไอ้โอ้ยหลายอย่างมาลดครับท่าน
โอ้ผมไม่นึกว่าท่านจะทำถึงขนาดนี้นะ
แหม เนี่ยเนี่ย
โอ้เกษตรอินทรีย์จริงๆเลย
มันต้องศึกษาอ่านี่ท่านนี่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 เหมือนใบไม้ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่เราอย่าทิ้งนี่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 เราเด็ดใส่เลย เนี่ย
โอ้ครับครับครับ
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยท่าน อืม
โอ
ท่านอย่าปล่อย้ให้แบบสิ่งมีค่าที่เรา
โอ้
หลุด
มีประโยชน์ทุกอย่างเลยเนาะ
จากธรรมชาติเราก็ทิ้งใส่ครับ
ท่านนี่เข้าใจคิดนะเนี่ย
เนี่ย เราเด็ดเลยท่านเด็ดเลยอ่าอ่า อ่า โอเคเลยท่านนี่จริงก็ ไว้ดังฟืนดังไฟด้วยท่านเอ้ย
อ๋อเอาว่าไปทำเป็นรั้วไหมครับ
นี่ไว้หุงข้าวหุงต้มเนี่ยได
เอาไป้ทำเป็นรั้วกันคอกควายอะไรใช่ไหม
ได้ท่านได้ได้ได้เห็นไหม
อ๋อครับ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 
เออ
โอ้
นี่ตัวนี้เนี่ยผมรู้ไหมว่าผมเอาอะไรไว้ทำอะไร เนี่ยรู้ไหมว่าผมเอาไว้ทำอะไรท่าน
ทำไมผมไม่คิดแล้วถามท่านเลยท่านไว้ทำอะไร
อ่าได้ได้ได้
คิดผมผมคิดไม่ออก
อันนี้ผมเอาไว้ลองก้นแตงโม
อ๋อแล้วมันช่วยแบบรักษาความชื้นเหรอ
ใช่แล้วกันเส้นดินผมไม่ต้องใช้เคมีด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
คือไม่ต้องใช้เคมีเส้นดินปุ๊บการเส้นดินเส้นดิน แตงโมเราจะผลโต เราก็ได้จากธรรมชาติ
อ่า
เราไม่ต้องใช้เคมีว่าเออเอามาหว่านแบบ
โอ้ ช่วยเก็บรักษาความชื้นได้ด้วยหน้าหน้าแล้งหน้าแล้งใช่ไหม
ใช่ท่านใช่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  ใช
มันอุ้ม่น้ำอุ้มน้ำ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละพูดแล้วก็เอาไปด้วยไหม
เอาไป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 ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปด้วยเอาไปสวนเราด้วยอ่ะ เดี๋ยว
เราเอาเตรียมปุ๋ยไปไปปลูกไหมท่าน
เอาเอาใส่คู่สักคู่หนึ่งท่านอ่ะอ่ะ
อ้าวได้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 ครับ
อ่ะคู่หนึ่งเอาสักเอาเราเอาไปปลูกอ่ะอ่ะ
อ่า
หอมเลยท่านเนี่ย
อ๋อครับโอ้โห
เฮ้ย ทำจมูกนะท่านเลย หมูโซเดียมโซเดียมแท้ท่าน
เอา โอ้ต้องทำงานแล้วอืม
เอาใส่ช่วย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 
ท่านกำลังดีเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห โซเดียมโซเดียม
นั่นนั่นไปอุปกรณ์
อ่าผมพอแค่นี้นะ
เสียมเสียมท่านเอาเสียมไปด้วย
โอ้โหลืมอุปกรณ์หากิน
อ่าไป
โอ้โห
พร้อมแล้ววันนี้พร้อมแล้วผมลุยสวนกับท่านแล้ววันนี้
พันไม้ครับนี่ครับนี่พันไม้ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปปลูกปลูกแซมแล้วต้นสองต้นไหม
นี่ครับพันไม้ พันไม้เรามีครับนี่นี่ท่านนี่พันไม้ผมนี่นี่
อ๋อโอ้ท่านท่านเพาะไว้แล้วบ่
ผมพอไว้ครับไว้เซมที่สวนครับ
อ๋อ แซมแซม
ท่านจะเลือกอะไรนี่ท่านจะเลือกอะไรนี่
มามาเราเรา
เอาคนละสองต้นนะวันนี้พอ
คนละ ต้นสองต้นเอาบนต้นนี้แล้วกันปลูกแซมแซมไว้เออวันนี้
ครับผมเอาอ่า อ่านี่ผมสอง
อ๋อครับเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่วางก่อนให้มันถือง่ายๆหน่อย
นี่ผมฝากได้ไหมท่านท่านมีมืออีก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 สองข้างไหม
ฝาก อ๋อไอ้เป๋ากางเกง
โอ้ยนั่นไม่ใช่ทศกัณฐ์ <laughs> ผมพูดผิด
ไอ้เป๋ากางเกงไหม
ท่าน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอา
อ่าเดี๋ยวผมหนีบหนีบไว้
เอาพอดีมีคู่ผมเป็นคู่แล้วท่านนี่
มีคุมีคุอ๋อไหน อ่ามามาถังถังถัง
โอเคเลยท่านเอ้ย
อ่าช่วยลดแรงเราได้เย่อะเลย
นี ผมมีคู่แล้วเอาใส่มาใส่มา ใส่ลงไปใส่ลงไปท่านอันนี้ลงไป
นี่ยังถืออะไรเราหิ้วหอบหิ้วกันไป
ใส่ลงไปลงไป โอเคครับอ่า อยู่ข้างล่างครับผมท่านนะช่วยกันช่วยกัน ไปเราไปสวนเรา
ท่านท่านเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายเสียมท่านล่ะ
โอ้ยผมลืม ลืมอุปกรณ์หากินอีกแล้วท่าน
ท่านเอาเปรียบผมให้ผมขุดอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยโอ
เออโทษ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 
้ย
ไหมขนาดไหนครับตรงนี้ผมมีปุ๋ยผมแล้ว
เอาไอ้ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยคอกว่าเราลงไหม
ครับผมลงเลยครับเนี่ยของปุ๋ยคอกเนี่ย
แจ่มเลยถ้ามีน้ำมาก็สวยแล้ว
เดี๋ยวเรามาเจอปุ๋ยคอกเราเนี่ยเนี่ยท่านสวยไหมเนี่ย
โอเค อะไรเนี่ยโอ้ยางนาไหม
เนี่ย ยางนาเนี่ยผมปลูกได้ปีเดียวเอง
ปีเดียว
ปีที่แล้ว
ทำไมโตเร็วจังอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันท่านเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ๋อครับครับ
อ่าเข้ามาเข้ามา
ท่านทำอะไรเอาปุ๋ยนี่ใส่บอก
โอ้ยผมโดนอะไรเนี่ยหัวผมโดนอะไรเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
ท่าน
ใครเล่าทลายผมเลย อ้าวอ๋อท่านอะไรอ่ะเอาปุ๋ยนี่ใส่เลยบอก
ใส่ไม่ได้ท่าน
อ๋อ
เราต้องเอาไปหมักก่อน
อ๋อครับครับ
เนี่ยเนี่ยเอาเอาท่านลองดูเขี่ยเขี่ยเขี่ยต้อมต้อมดูเอาต้อมเบิ้งเอาเจ้าต้อมเบิ้งเอาเจ้าต้อมเบิ้งเจ้าต้อมเบิ้ง
อะไรคือตอมอ่ะ
อ่าทำดูทำดูอ่ะทำเลย
ยังไงยังไงยังไง
กองเข้ามากองเข้ามา
อ๋ออ๋ออย่างนี้ใช่ไหมขูดขูดมารวมกัน
อ่าจัดเลยท่านจัดเลยเออ
หมูท่านอู้สวยจนอ่ะแต่เราจะเอาไปใส่เลยได้ไหม
เออ ไม่ได้ท่านไม่ได้เพราะมันจะเป็นเชื้อราต่อรากต้นไม้ของเราเป็นพวกไอ้เนี่ยเนี่ยต้นสักต้นอะไรของเราเลย
อ๋อ
เนี่ยพวกนี้ต้นสักเห็นไหม คือเราต้องเอาเอาไปหมักไว้ที่ที่ไอ้
ได้ได้ได้ ไปไปหมักก่อน ที่เราเอาไปใส่ใบไม้เมื่อกี้ใช่ไหมปุ๋ยหมักเรา
น่านั่นแหละนั่นแหละที่ว่าท่านจะเอาไปทิ้งนั่นแหละ
อ๋อครับ
ผมเลยว่าที่ปุ๋ยหมักใบไม้ของเราอ่ะเอาต้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
นะ กองนี้กองนี้อีกกองหนึ่ง เดี๋ยวผมช่วยไหมโอ้ยผมไม่มีอะไรช่วยนะ
ไม่ได้ได้
อ่ะท่านเอาเอาเอา
ว้า
ไอ้ธรรมชาติท่าน
อะไรอ๋อครับครับ
ไนโตรเจน เราไม่ต้องว่าไนโตรเจนธรรมชาติท่านเอ้ยมีทั้งยูเรีย
โอ เค
ฟอสเฟตธรรมชาติท่านเอ้ย พูดแล้วก็ทำทำทำไปแล้วเข้าไปสวนกันอ่ะ
อืมอืมอืม อืมครับครับ อ๋อต้นต้นนี้ได้มาจากไหนจากจากหญ้าที่เราเกี่ยวไหมหญ้าในสวนไหม
อ๋อจากหญ้าที่ในสวนครับท่านเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ผมจะมาป้อนตรงนี้
อ๋อครับ
คือโรงงานของเราครับโรงงานผลิตปุ๋ยของเรา
อ๋อคือวัวควายใช่ไหมโรงงานของเราคือวัวควายเลย
แบบธรรม อ่านี่แหละข้อควายครับท่านนี่นี่ดูดูดูขี้ใหม่ๆเลย ว่าจะกินก็กินไม่ได้อ่ามันธรรมชาติจริงๆอยู่แต่เรากินไม่ได้นะครับ
ครับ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 
อันนี้ขอแคนเซิลนะครับ
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้
เออ
อันนี้อันนี้ไว้พืชใช่ไหมอันนี้ไว้พืชอ๋อ
อ่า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 เราขำมานานแล้วเอานี่หน่อยอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยนะ
ครับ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 
เดี๋ยวผมช่วยอ่ะ
อ่าโอเคโอเคครับ
อ่ะ ผมเสียมนะ
เราเราต้องไปไปไปหมักก่อนเนาะ
นี่นะ อ่ามาก่อนเอาต้องมานี่ก่อน
อ๋อโอเคครับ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 ประมาณอันนี้จริงๆถ้าเราหมักประมาณสักกี่เดือนท่าน
อันนี
สาม้สี่เดือนได้ไหมประมาณ
ไม่น่าจะถึงครับเพราะว่า มันเป็นไอโซเดียมนะครับ จกไอ้ล้วงไปปุ๊บจกจกแบบนี้ สมมติอ่ะมันร้อนเลยครับมันร้อน
อ๋อครับครับครับ
มันจะเป็นไอ ตัวย่อยสลายอย่างดีเลยครับ ผมใส่น้ำหมักน้ำเยี่ยวเป็ดเยี่ยวหมูผมก็ไปเทราดครับ
อ๋อ อ๋อ คือเราเราเน้นเกษตรอินทรีย์ของเราเลยใช่ไหม
ครับผมผมเน้นโดยเฉพาะเลยครับสำหรับสวนพวกผักพวกอะไรนะครับทุกอย่างเลยที่สวน
อ๋อ ใช่ใช่อ๋อครับครับครับ นี่ได้ความรู้อยู่เยอะเลย
อ่าเดี๋ยวเราไปสวนกันนะ
ครับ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 
เดี๋ยวเราไปปลูกต้นของเรามันจะไม่เสร็จ
ครับครับตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเอาไปหมักกันโอเคโอเคครับครับ
โอเคนะ อ่า อันนี้หมักหมักอ่าเดี๋ยวค่อยมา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 ต้อมต้อมกันใหม่
เอาอีกแล้ว
ต้อมอ่าโอเคครับอ่า
อะไรคือตอมอ่ะ
นี่แหละท่านต้อมคือ
คือการการการรวมรวม
ต้อมคือการรวมหรือเราเอาดึงเข้ามากองกัน อ่าเดี๋ยวผมสมมตินะอืม
อ๋อครับครับโอ้ท่านเนี่ยชอบอาเซียนกับผมอยู่เรื่อยเลยนะ
นี่ นี่ อ่านี่มันยุคไหนท่าน
อ๋อฮะ
เออ
เฮ้
เออนี่
ยผมได้ภาษาอาเซียนอีกแล้วตอมตอมอ๋อตอมตอม
นี่เรามาต้อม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  เดี๋ยวเราก็ไปหมักไอ้ตรงปุ๋ยหมักของเราโอ้ยของท่านของท่านเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมไป
อ๋อ แย่งอาชีพผมอีกแล้ว
อ่า
จบเนี่ย
โอเคครับ
อ่าโอเคโอเคครับ
เอ้ยรอบทำร้ายนะ
ไม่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 
โอ้
คนไปเอาบัวไปที่ไหนเนาะเนี่ยเฮ้ย
อ้าวท่านบนอะไรเนี่ยโอ้ทำมา มาแล้วมาแล้วรับไป เอออะไรวะ เอ้าท่านโดดอะไรเนี่ยฮะทำอะไรอ่ะโดดอะไร ผมโยนบัวให้เฉยๆว่าจะมามาปลูกบัวเนี่ยท่านขุดปลูกบัวเนี่ยเอาเดี๋ยวผมลงไปยังไงนี่ ทำไมมันสูงแท้นี่ โอ้โหผมจะไม่ตีลังกาเป็นมันหมูอ่ะ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย